ถอดกางเกง ขอถอดกางเกงได้ไหมกลัวเกงเปียก
พร้อมยังเดี๋ยว
ใช่มาใกล้ๆหน่อยมาตรงเท้าพอดีอะ
เอาเอาหยอดมาเลย
น่าสนุกมากเลย พี่ขวัญใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ้าไม่เล่นเหรอ
ให้มาถ่ายรูป
เฮ้ยบ้างไหมนะ
ไม่เอา
โอ้โห
เปียก
จะดูยังไงว่าน้ำหนักอย่างเงี้ยมันจะถึงแค่ไหน
ไม่สะดวก
เนี่ยมาถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยครับเวลาถึงตรงนี้เนี่ย
เออเนี่ยมาถ่ายตรงเนี้ยจะเห็นช็อตที่จะลงน้ำอ่ะ
ตอนนี้จะลงน้ำอ่ะนะ
เป็นไงบ้างคะลงมาแล้ว
เดี๋ยวสุดยอดค่ะ
แหม่
เหรอคะ
หน้าเมื่อกี้เนี่ยตอนลงน้ำอ่ะถ่ายไม่ทัน
อันนี้คนถัดไป คนถัดไป
ที่ไม่ได้ตั้งตัว
ใช่ไหนๆก็เปียกแล้วอ่ะ
ไปเลยไปรอเลย
ใครไม่มาบอกขอไปแทน
มันมีคนน้อยไง
ไปปีนขึ้น
เองเอาเลยเอาเลย
ยกขายกขา ยกขาโอ้ยถึงว่าพี่ชัยถึง
ไม่ทำไมถึงวะ
พี่ชัยหันหลังไง
หลัง
เออ
ไม่ปะทะน้ำไง
เจ็บไหมน่ะ บอกแกแล้วว่าถึงถึงแล้ว
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะลงมาแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ สู้ๆ
ไอหนึ่งมึงได้
อีกรอบไหมคะ อีกสักรอบไหมคะ
ตกใจ
ไม่ใช่กลัว
อีกสักรอบไหม
ไม่เหมือนแรงหลังโดนไง
ไม่เจ็บไม่เจ็บเพราะมัน
เนี่ยถ้าถ้าลงข้างหน้าแบบนี้ไม่ถึง
เนี่ยถ้าเอาขาจิ้มน้ำไม่ได้
แล้วทำยังไงหน้ามันถึงจะมาอยู่ๆมันก็มาอย่างนั้นเลยอะ
ไม่ใช่กูว่าอันเนี้ยกลางบ่อ
มองกล้องก่อน
มองกล้อง
มองกล้อง
เอาหมุนไว้
โอ้โห
หมุนมา
เหมือน
ไม่ได้
เหมือนพยูนเกยตื้นเลยอะ
เอาลงดิ
ถอยหลังมาดิ
ลงตรงนี้เอาขาเอาตูดลงนี้เลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอาหาร
โอ้โหเอาเอาเอา
เอาไป